สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 นะคะจะอยู่อำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ของหางตัดหญ้านะคะ เป็นโปรปังสิ้นปีราคาพิเศษสุดๆราคานี้นะคะจะอยู่ถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งใครกำลังมองหางตัดหญ้าอยู่นะคะ ก็อย่าพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องราคาโปรโมชั่นกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวสเปคของหางตัดหญ้ากันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวหางตัดหญ้าของสยามสโตร่ากันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นขนาดวงรัศมีตัด1เมตร20นะคะ แล้วก็ขนาดรวมกล่อง1เมตร30 ขนาดรวมขาสกี1เมตร35นะคะ ติดกับรถรุ่น เดี๋ยวพาไปดูรุ่นรถนะคะ ตอนนี้ที่ติดอยู่คือรถรุ่น L3218 นะคะ จะตรงรุ่นเลยนะคะ จะพอดีฐานล้อนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ จะดูสภาพคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับสเปคของตัวหางตัดหญ้าสยามสโตร่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวเกียร์สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะหัวเกียร์60 แรงนะคะ ได้หัวเกียร์ใหญ่ไปดีกว่าค่ะ ลูกค้าเฟืองก็จะใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะทน ถ้าเราใส่หัวเกียร์เล็ก ๆ ไปแป๊บเดียวก็จะพังแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องตัวรถนะคะ ก็เอาไปใช้ตัดหญ้าได้แบบคุ้มๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ หัวเกียร์ใหญ่แล้วก็ไปพร้อมยอยนะคะ ยอยแบบ slip clutch นะคะ นี่เลยเป็นหัว slip clutch หัวใหญ่นะคะ ลูกค้า ทน นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของความหนาเหล็กนะคะ นี่เลยตัวขาสกีหนามากนะคะ 10 ถึง 16 มิลนะคะ แล้วความหนากล่องนะคะ ดูได้เลยการออกแบบนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ความหนากล่องนะคะ คือแบบ หนานะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ ถึง 6 มิลด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กุ้งจะ ทดสอบเรื่องของ การตัดนะคะ ว่ามีเสียงดังหรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ ขาสกีเราสามารถปรับได้ 2 ระดับนะคะ นี่เลยเดี๋ยวดูใบตัดด้วยนะคะ ตัวท้ายนี่สามารถเปิดได้นะคะ ออกแบบให้เปิดได้ดูรอยเชื่อมของงานนะคะ รอยเชื่อม แบบ เรียบร้อยนะคะ งานสวยงานดีนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ซึ่งโปรโมชั่นกุ้งจะเป็นคลิปนี้จะให้โปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ แล้วนี่คือหัวตัวใบตัดนะคะ เป็นใบตัดที่ห้อยตัวอิสระนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพา ลูกค้านะคะไปดูถึง การใช้งานนะคะ ว่าเสียงดังหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กังวลว่าหัวเกียร์จะเสียงดังนะคะนี่เลยดูคลิปนี้นะคะ เสียงไม่ดังนะคะลูกค้าแล้วก็ ดูรอยในการตัด หญ้าของเขานะคะ ค่อนข้างเนียนเลยนะคะสำหรับการตัดหญ้านะคะ ก็คือหญ้าไม่ได้เหลือสูงนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาผานตัดหญ้าอยู่นะคะกุ้งแนะนำเลยนะคะใครที่เจอคลิปนี้คือโชคดีมากๆจะได้ราคาพิเศษนะคะ มีราคานี้ถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นนะคะซึ่งกุ้งจะทิ้งราคาโปรโมชั่นพิเศษนี้ไว้สำหรับไว้ที่ ใต้คอมเมนต์นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 063-4539224 สวัสดีค่ะ